นี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีพลาสติกอยู่ข้างหลังแบบนี้นะ เป็นของปลอมมันจะโล้นๆนะครับไม่มีอะไรนะก็บางทีอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับแพ็กเกจแต่ว่าสังเกตไม่ยากนะครับแพ็กเกจนะครับตัวสีนะ แล้วก็การเจาะเนี่ยตัวกระดาษเนี่ยมันจะคุณภาพเกรดดีกว่าของปลอมนะครับประมาณนี้ ครับสวัสดีครับ Now I Care Review for all to you คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนะครับแนะนำนะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการซื้อ Memory Card นะครับใส่ มือถือหรือโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้อนะครับ Memory นะครับใส่มือถือนะ ปัจจุบันนะมือถือมันรองรับการถ่าย สี่ เค กันเกือบหมดแล้วนะครับก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้ Memory Card แท้ๆแบบนี้นะครับมีหลายๆคนนะครับไปซื้อ Memory Card แบบเนี้ยเห็นขายใน แอปทั้งแอปส้มแล้วก็แอปน้ำเงินนะ ก็เห็นซื้อแล้วก็รีวิวบอกว่าดีๆนะครับตัวนี้นะครับ ราคาร้อยกว่าบาทเองนะ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าแพ็กเกจแบบนี้มันเป็น Memory Card ปลอมนะซึ่ง Memory Card ปลอมนะครับมีผลอย่างไร Memory Card ปลอมก็คือเอาไปใส่ในมือถือนะ ถ่ายภาพนะครับจะถ่ายได้ประมาณสักแป๊บหนึ่งเราจะเห็นแค่อันล่าล่าสุดเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นไปปุ๊บไฟล์มันก็จะหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับเสียเงินแล้วก็มีร้านหลายๆร้านนะครับในทั้งแอปทั้งสองแอปนะครับที่กล่าวไปแล้วเนี่ยจะมีแต่ของปลอมนะเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้นะแล้วก็บางคนก็ไม่รู้นะครับว่ารุ่นนี้มันก็มีเหมือนกันแต่ว่ารุ่นนี้มันจะเป็นตัวเก่านะที่บริษัทของตัว Samsung เนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับถ้าเห็นแบบนี้แบบนี้ก็คือให้สังเกตได้เลยว่าเนี่ยปลอมนะครับวิธีสังเกตพวกนี้แท้ปลอมไม่ต้องไปดูแล้วเพราะว่ารุ่นพวกนี้มันไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะอันนี้เป็นแพ็กเกจปลอมนะผมจะให้ดูแพ็กเกจปลอมนะครับตัวฟอนต์ขนาดของตัวหนังสือเนี่ยมันจะแปลกๆแหม่งๆนะครับแปลกๆแหม่งๆอันนี้เป็นตัวของแท้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะกระดาษก็คุณภาพจะแตกต่างกันอันนี้เป็นของปลอมนะครับซื้อมาให้ดูนะครับเทียบให้ดูนะว่าเป็นของปลอมแบบนี้แบบนี้จะไม่มีขายแล้วนะถ้าที่เห็นในตลาดพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลอมทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นกลางๆนะรุ่นกลางๆที่อาจจะยังพอมีหลงเหลืออยู่บ้างแต่ค่อนข้างจะน้อยนะค่อนข้างจะน้อยนะครับ กระดาษนะครับผิวผิวของกระดาษก็จะเป็นแบบด้านๆแบบนี้นะ นะครับแล้วก็แนะนำให้ซื้อซื้อผ่านพวก dealer นะครับหรือว่าพวก shop นะครับไอทีนะอย่างเช่นพวก Advice หรือว่า เจ ไอ บี นะครับจะโอเคที่สุดนะเนี่ยมันมีเลเซอร์รับประกันอยู่ตรงนี้อันนี้ Ingram นะครับ แล้วก็อีกร้านนะครับที่นำเข้าแล้วมันจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็คือร้าน Legend นะเนี่ย Legend นะครับก็จะนำเข้ามาขายเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะมีทั้งสองตัวเลยนะทั้งตัวนี้นะครับกับตัวนี้ผมก็ซื้อจาก Legend แล้วก็จะมีที่ Ingram ด้วยนะนี่ผมก็ซื้อมาจาก Ingram นะครับก็ซื้อมาจากช็อป Advice นะครับเนี่ยจะมี อันไหนเอ่ยสติ๊กเกอร์ Advice นะมีตัวที่ผมซื้อมาจาก Advice ด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าห่อไว้ไว้ที่ไหนนะครับ วิธีสังเกตของแท้กับของปลอมนะครับก็คือง่ายๆนะแกะเข้ามาเลยนะครับ ของแท้นะของแท้จะมีเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีการปั๊มแบบนี้นะ นี่นะครับแล้วก็ ตัวพลาสติกมันจะมีพลาสติกครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีการสกรีนนะแบบนี้นะครับปั๊มลงไปนะครับแต่เป็นของปลอมนะครับผมจะให้ดูของปลอมนะ ของปลอมผมที่ผมซื้อมาให้เทียบให้ดูนี่คือของปลอมนะ ของปลอมนะครับนี่ของปลอมนะ แกะมาให้ดูของปลอมว่าเป็นยังไงนะ ของปลอมมันจะไปเปลือยแบบนี้เลยนะ ของปลอมมันจะไม่มีอะไรมาหุ้มเลยนะครับก็จะไปเปลือยแบบนี้เลยนะครับการใช้งานก็ใช้งานไม่ได้นะ ถ้าสมมติว่าใครซื้อมาบางรุ่นอาจจะมีการพัฒนาแล้วนะครับของตัวของปลอมก็คือเอาไปใส่มือถืออาจจะใช้ได้นะครับแต่ว่าใช้ได้ไม่เต็มความจุนะหรือว่าถ้าเราเอาไปใช้กับพวกกล้อง Action Cam หรือว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ย โอกาสที่มันจะบันทึกบันทึกอยู่จะจะบันทึกแค่ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไฟล์เก่าๆเนี่ยมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับแล้วก็อายุการใช้งานก็ค่อนข้างสั้นนะ มันไม่กี่เดือนก็พังแล้วนะครับแต่มีคนก็ยังหลงซื้อกันอยู่นะครับของปลอมนะนี่ของปลอมห่อจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย โล้นๆนะครับของปลอม อันนี้ของแท้นะ อันนี้สำหรับตัว evo Plus นะ จะเป็นคลาสสิบ ยู หนึ่ง นะครับ ถ่ายพวก Full เอช ดี นะจะเป็นประมาณนี้ Full เอช ดี นะครับถ้าเอาไปติดตั้งในกล้องติดรถยนต์นะ อ่ะมาดูที่ตัวการ์ดนะครับ ตี สี่ เค บ้างนะครับพวกการ์ดพวกนี้จะรองรับการบันทึกที่ สี่ เค นะถามว่าตัวนี้บันทึกที่ สี่ เค ได้ไหมเราต้องดูตามความจุนะถ้าความจุต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยส่วนมากบางทีมันจะเป็นตัว ยู หนึ่ง นะครับสังเกตตรงนี้นะถ้าเป็น ยู หนึ่ง เนี่ยมันจะไม่ได้สามารถถ่ายที่ โฟร์ เค ได้นะครับ frame rate มันจะรองรับไม่ถึงนะก็ถ้าเป็น โฟร์ เค เลยก็จะแนะนำให้เป็นตัว Pro Plus ตัวนี้นะครับใส่พวกกล้อง Action Cam กล้องติดรถยนต์หรือว่าเอามาใส่กับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆที่มัน รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็น Memory นะครับรุ่น Pro Plus อันนี้ก็ซื้อมาจาก Legend Thailand นะครับ อ่าเดี๋ยวดูของแท้นะของแท้อันนี้ผมยังไม่เคยแกะเลยนะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เพราะว่าผมมีตัวที่ใช้อยู่แล้วปัจจุบันนะแต่ว่าตัวนี้คือซื้อมาสำรองไว้เฉยนะครับอันนี้จะเป็นของปลอมนะของปลอมเนี่ยเดี๋ยวดูแพ็กเกจมานะของปลอมจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัว Pro Plus นะของปลอมนะครับจะเหมือนกันเลยนะ แกะออกมาเนี่ยมันจะโล้นๆนะครับอันนี้คือของปลอมนะให้ดูของปลอมก่อนนะครับ นี่ ของปลอมนะครับอาจจะมีเลเซอร์เลเซอร์สกรีนนะครับแต่ว่าตัวการ์ดมันจะไม่มีเลเซอร์ยิงนะครับแล้วก็มันจะเป็นไปเปลือยอย่างนี้เลยนะครับของของปลอมออกมาจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้จะเป็นการ์ดแท้นะผมซื้อจากร้านไทยร้านหนึ่งนะครับอ่าเป็นช็อปไอทีนะช็อปโมบายไอทีเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่รายละเอียดแล้วกันนะครับว่าซื้อเมมนะครับของแท้เนี่ยให้สังเกตแบบไหนนะอันนี้เนี่ยเพิ่งนำเข้าเองนะครับเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วก็ราคา dump ลงมาเยอะเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ราคาค่อนข้างสูงนะทุกวันนี้ ประมาณครึ่งห้าร้อยนะครับประมาณสามกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทก็ซื้อได้แล้วนะเมื่อก่อนพวกนี้ผมซื้อ เจ็ดแปดร้อย เลยนะ นะครับ ดูของแท้นะจะเป็นแบบนี้นะครับ ของแท้เหมือนเดิมนะครับแกะออกมาก็จะมี การปั๊มนะแบบนี้เนี่ยการปั๊มแบบนี้นะครับของแท้แล้วก็ซองมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับเนี่ย ซองมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับเนี่ย เผื่อใครไม่ทราบว่าเป็นเป็นสองชั้นแบบไหนนะครับ ก็มันจะต้องอถอดอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าสองชั้นนะครับ แล้วก็ถึงจะถอดเมมออกมาได้นะแบบนี้นะครับของแท้ก็จะประมาณนี้นะ นะครับถ้าถือการ์ดมาใบเดี่ยวๆเนี่ยแล้วมาเทียบกันดูบางทีอาจดูไม่ออกนะครับบางทีอาจจะดูไม่ออกนะ อ่ะ ของปลอมนะมันจะทะลุออกมาอย่างนี้เลยนะ เรามาดูลายฟอนต์กันนะ ขอแกะมันออกมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันหักนะครับตัวอะแดปเตอร์ไม่ต้องสนใจมันนะครับ มาดูของปลอม นี่คือของปลอมนะ ครับ และสีและฟอนต์นะก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ของปลอมและของแท้เห็นไหมฟอนต์นะครับดูด้านหลังนะ นะครับนี่ของแท้ ด้านขวามือนะครับของปลอมด้านซ้ายนะครับ เล็บคือทิ้งนะครับ อย่าไปใช้มันนะครับของปลอมอันนี้ของแท้นะครับไรนะครับถูกต้องนะครับ โอเคประมาณนี้นะอ่ะอันนี้ก็คือให้ มีเป็นข้อมูลนะครับสำหรับใครที่จะซื้อ Memory Card นะครับใส่ มือถือนะครับใส่กล้องติดรถยนต์นะครับหรือว่านำไปใส่กับ กล้องใดๆก็ตามนะที่จำเป็นที่ต้องใช้ความจุสูงๆเนี่ยแนะนำให้ซื้อของแท้ดีกว่านะครับจะไม่มานั่งเสียใจในภายหลังนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคคลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนทั่วไปสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นข้อมูลความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้อนะครับ Memory นะครับใส่มือถือนะ ปัจจุบันนะมือถือมันรองรับการถ่าย สี่ เค กันเกือบหมดแล้วนะครับก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้ Memory Card แท้ๆแบบนี้นะครับแบบนี้ของปลอมนะไปโยนทิ้งได้เลยนะครับเอาไปใช้ก็ไม่ได้นะ ไฟล์รูปหายหมดนะครับโอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีพลาสติกอยู่ข้างหลังแบบนี้นะ ถ้าเป็นของปลอมมันจะโล้นๆนะครับไม่มีอะไรเลย ประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนแพ็กเกจนะ ก็บางทีอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับแพ็กเกจแต่ว่าสังเกตไม่ยากนะครับแพ็กเกจนะครับ ตัวสีนะ แล้วก็การเจาะเนี่ย ตัวกระดาษเนี่ยมันจะคุณภาพเกรดดีกว่า ของปลอมนะครับประมาณนี้